ผมกำลังคั่วใบแก่นะฮะใบแก่คือเพราะว่าหม้อนี้ไม่ได้ใช้นานแล้วเพราะว่า หม้อถ้าเราไม่ล้างโดยจะคั่วชาใบแก่เงี้ย จะมีกลิ่น
อืม
สนิมเอยแล้วก็ หลายต่อหลายอย่างเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหม้อแรกเนี่ย <coughs> ไฟไม่เสมอ ก็เลยส่วนมากไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน หม้อแรกเนี่ยอาจจะผิดพลาดได้ก็เลยเขาต้องคั่ว สิ่งที่ไม่ดีหรือว่า
อ๋อ
ถือว่าคั่วทิ้งอ่ะ
คั่วเพื่อล้าง
อืม
เพื่อล้างครับ
เพื่อล้าง
ครับอย่างเงี้ยต้องอย่างนี้แต่จริงๆแล้วอันนี้ คือถ้าพูดตรงแล้วใบชาเนี่ยไม่มีการเสียแล้วก็ ชาเนี่ยสำหรับชาเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะทิ้งเลย ถึงแม้ใบแก่หรือว่าต้นมันก็ เป็นยาได้เท่านั้น
ที่เขาเอาไปทำเมี่ยงเนี่ยเอาใบแก่หรือใบอ่อน
เอาใบอ่อนแต่มันแก่ๆหน่อยครับไม่ใช่อ่อนย่ออย่างนี้นะฮะ
ขนาดกลาง
แต่ชาเนี่ย
กลาง
ทุกคน ตอนนี้ได้กินแล้วใช่ไหม
อืม
ที่ชาหอมเนี่ย
น่า
สมมติ
ไม่ได้กลิ่น
กินก็ต้อง
ว่าชา
ครับเพราะว่าใส่แม็กมา
อันนี้
เอาเหรอ
อ๋อ
พอได้ครับเพราะตอนนี้เพราะว่ามีกลิ่นชาว่าโควิดมาไม่ได้แล้ว
โอ้หอมหอม
ครับ
เดี๋ยว
ชาใบแก่เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราคั่วอย่างนี้แล้วก็ไปเก็บ
อืม
แล้วก็อัดแท่งคนจีนเขาจะอัดแท่ง
อ๋อ
เหมือนบล็อกเนาะเหมือนบล็อกเหมือนลิ้นกี่
อืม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 
แล้วก็ห่อไว้ถ้าเก็บประมาณ20
อืม
ปีเนี่ยกิโลหนึ่งหลักหมื่น
โอ
หยวนนะฮะ
้
สมัครควงเขาสูงเพราะว่าใบแก่เนี่ยแต่เวลาเขาเก็บเนี่ยมันก็จะย่อย
อืม
จะแตกมาใบมันจะเละ
อืม
ครับแต่จริงๆแล้วอันนี้ก็เสียดายที่จะทิ้งนะ ก็เราก็เพื่อสาธิตเนาะ
เก็บไว้
เก็บเก็บ
จริงก็เก็บไว้ก่อนก็ได้อาจารย์
เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้าน
ใช่ใช่ อันนี้เหลียวไปชุมดึงก็ได้
ใช่
อ๋อ
ไปต้มเหมือนเมื่อคืนเนี่ย
เอาจับเก็บเลยค่ะ
เอา
เอาใบตองไป
แผนกเก็บ
เอาไม่ต้องมาใส่ก็ได้
น้องถือไว้ ช่วยอาจารย์หน่อย
อันนี้ต้องใช้ครับ เอา
โอเค
นี่เนาะ
ไปแล้วไปเลย
แล้วก็ผมจะอธิบาย การเก็บชา ทุกคนดูเนาะเนี่ยสวยมากเลย สวยแต่ไม่มีคุณภาพนะ
อืม
อันนี้เก็บไม่ดี
อ๋อ
มันสวยเกิน
อืม
อ้าว
สวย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 จน
สวยเกินก็ไม่มีคุณภาพ
อาจจะใช่ใช่ใช่สวยโดยที่ว่าโดนตัดแต่งมาหรือว่าต้อง หนุ่ม ไม่ใช่ชาพันปี
อ๋อ
ถ้าสมมติว่ามีคนมาขายอย่างเงี้ย ไม่ผ่านเกณฑ์ชาพันปีครับอันนี้คือชานมอ่ะ ผมเอามาจากต้นนั้นเพราะว่าต้นนั้นถูกตัดแล้วก็ต้นมันยังเล็กอยู่ ย่อมัน อ้วน
อืม
น้ำจะอยู่ที่ย่อเนี่ยครับย่อก้าเนี่ยแล้วก็จะฝากแล้ว
อืม อืม
ความหอมจะไม่ออก แล้วก็ความหวานจะไม่มี แล้วก็ใบก็จะหนาครับใบสีเขียวหนาๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถ้าใส่ปุ๋ยจะเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วชาพันปีต้องไม่ใส่ปุ๋ย
ครับ
ต้องอาศัยธรรมชาติ
อืม
ถ้าเป็นธรรมชาติอย่างต้นนี้นะครับ
อืม
อย่างต้นนี้ <coughs> ถ้าสมมติว่าถ้าแตกแล้วเนี่ย
โอ้จะชาห้องก็
ใบมันจะบาน
อืม
แล้วก็ ใบน่าจะเปิดมันจะเปิดอย่างนี้ครับแต่อันนี้ไม่เปิดเลยขึ้นตรงอย่างนี้เลย ขึ้นตรงอย่างนี้เลย
อืม
แต่มันจะเปิดอย่างนี้ครับแล้วก็ใบก็บาน แล้วก็ก้านมันก็ผองครับ อันนั้นนะได้ความหอมทั้งความหวานครับ
อืม
แล้วก็อยากให้ทุกคนจับแล้วก็ดมดูเนาะ
อันนี้ดี
จับแล้วก็ดมดูจับไปเยอะเลยครับจับไปเยอะเลย แล้วก็ทุกคนก็วิเคราะห์หน่อยว่า กลิ่นมันเป็นไง
หอม
หอมใช่ไหมฮะ
หอมแบบธรรมชาติ
ใช่แล้วก็
เขียว
แล้วก็อาจารย์เอานี่วางแล้วก็ดมนี้ครับ ดมนี้ด้วยครับ ครับครับครับ แล้วดมดู เพราะว่าอันนี้หมักเสร็จแล้วอันนี้หมักเสร็จแล้วคือ อยากให้คือผมอยากจะอธิบายว่าชา
อันนี้นี่มันแบบอันนั้นไงดิน
มีกลิ่นหอมอย่างนี้
ดินมันไม่เหมือนกลิ่นเนี้ยกลิ่นนี้มันจะหอมกว่า
ถ้าเราเก็บแล้วอ่ะมาคั่วทันทีเลยอย่างเงี้ย ก็กลิ่นมันจะเหมือนอย่างนี้
จะเก็บอย่างนี้
อันนี้มันจะหอมกว่า
ใช่ไหมอาจารย์
อ๋อไม่ อันนี้ไม่กี่วันครับไม่กี่วันก็ เราต้องดูอากาศครับคือจริงๆแล้วชาเนี่ยไม่มีใครสอนได้ แล้วก็ถึงเรียนไปแล้วก็ทำตามขั้นตอนก็ไม่ได้คุณภาพอย่างเงี้ยเราต้องดูอากาศ เลยว่าชา
ผู้เชี่ยวชาญจริงๆ
หรือว่าตอนกลางวันหรือว่าตอนเย็นต่างกันครับต่างกันอย่างเก็บตอนเช้าเนี่ยถ้าเด็กดีนะฮะเราคั่วได้ตอนเย็น ถ้าเราเก็บตอนเย็นเนี่ย ที่จะให้ดีคือต้องคั่วประมาณตี 4ตี 5
มีรสชาติ
ครับอย่างตามก็ต้อง7 ชั่วโมงการหมักการหมักถึงจะได้รสนี้เพราะว่าเมื่อคืนเราหมักไว้หมักทิ้งไว้หมักนานมากเพราะว่าอากาศมันชื้นก็เลยตอนเช้าถึงจะได้รสชาตินี้
ต้องเป็นหมักยังไงครับอาจารย์
ก็หมักคือผึ่งไว้อย่างนั้นนะครับ
ตากไว้เฉย
แต่ว่าเราต้อง
มันมีกลิ่นหอมธรรมชาตินะ
เราต้องเก็บตอนที่ตอนไหนคะถึงจะสวยเนี่ย
ต้องเก็บ
อย่างเงี้ยครับ
ตอนอากาศดี
ถึงคั่วเสร็จแล้วก็
อากาศเย็นเหรอ
ความหอมนี่จะอยู่จะไม่หายครับจะไม่หาย
ครับ
หลายคนเนาะหลายคนบอกว่าชาทำยังไงก็ไม่หอมหรือว่าไม่อร่อย คือที่นี่มาอยู่ที่นี่ อยู่ที่เราหมัก แล้วก็ เราจับเวลาถูกต้องคั่วครับแต่อันนี้ถือว่ายังไม่ได้ เต็มที่ ยังไม่ได้มาตรฐาน เพราะว่ายังเหี่ยวไม่เต็มที่ครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนาะเมื่อคืนอากาศมันชื้น
ปวดเธอ
คือเวลาคั่วก็เราต้องทำความสะอาด หม้อต่อหม้อ เราต้องล้างนะครับเราต้องล้างแล้วอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ70 ถึง 90ครับ แล้วเวลาเทลงไปเนี่ย ต้องไม่อยู่ถ้าอยู่เนี่ยจะไหม้เราต้องไม่อยู่ถ้าชามไหม้แล้วถ้าสมมติว่าหม้อหนึ่งเนี่ย ถ้าไหม้แล้วย่อสองย่อใบสองใบเนี่ยเสียทั้งหม้อเลย เสียทั้งหม้อเลยครับก็เลยก็ใช้ไม่ได้แล้ว ต่อหม้อหนึ่งอย่างนี้นะเพราะว่าหม้อผมมันเป็นหม้อกลางหม้อกลาง อันนี้ คั่วได้6 กิโล6 กิโล สดครับก็ได้ประมาณ1 กิโล1 กิโลครึ่งแห้งครับก็เลยถ้าเสียก็เสียหมดเลย
มีกระทะแบบหมุนตลอดอย่างนี้ไหม
อ๋อมีครับแต่อันนั้นใช้เครื่องไง
ใช่
ใช้เครื่องครับอันนั้นก็ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านใช่
ชาพันปีต้องใช้มือเท่านั้น
โอ้อาจารย์นั้น ต้องใช้คนงานเยอะเลย
หม้อใหม่ที่มาเหมือน เครื่องผสมปูนแต่เขาก็คล้ายๆเขาใช้กระทะ นายอย่างนี้แต่เขาก็ใช้สายพานเดินออกแต่ไม่เหมือนที่เครื่อง ที่เขาหมก ถ้าทำได้อย่างนั้นก็ไม่แพ้แล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยากจะสาธิตว่า ขั้นตอนที่เราเทลงไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้มัน หมงตลอดเนาะแล้วก็ผึ่งแล้วก็โยงตลอดแล้วก็ยังมันมี3ขั้นตอนหลังจากที่มันเหี่ยวแล้วเราก็ต้องอาจจะกรองบ้างเพื่อจะให้มันสุกเต็มที่ สุกเสมอเนาะแล้วก็สุดท้ายก็จะสาบ้างแล้วก็ให้มัน ละลาย น้ำในใบชาเนี่ยแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ จะโอหอม โอหอมโดยมืออย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีการนวด แล้วก็ถ้าเป็นมาตรฐานเนี่ย ถ้าใบชานะถ้าได้พอประมาณแล้วเนี่ย ก็คั่วประมาณหม้อหนึ่งเนี่ยประมาณ 35-40 นาที ถึงจะได้ครับถ้าเป็น6 กิโลนะฮะแต่เราเนื่องจากว่าชามันน้อยเนาะก็เลยไม่สามารถสัก ให้มันไกลได้แล้วก็อาจจะเร็วกว่า
อาจารย์คะแล้วระดับไฟนี่ต้องขนาดไหนคะถึงจะลง
ระดับไฟเนี่ยครับเราก็สัมผัสอย่างนี้ครับถ้ามายืนอย่างนี้แล้วก็รู้ว่าแล้วก็ตอนนี้ก็รู้แล้วตอนนี้ก็อยู่ประมาณ80 กว่า ประมาณ80 กว่า ครับ
อาจารย์ลองจับดูสิร้อนเลย
<laughs>
จับปุ๊บไหม้เลย
อันนี้นี่เหมือนเราคั่วข้าวใหม่ม้งเราอ่ะ
อืม
ฝนหยุด
ถึงว่ากิโลละแสน
ก็อย่าให้ดูความร้อนนะฮะ ร้อนครับร้อน
ไข่เจียว
แล้วฤดูการที่คั่วนี่คั่วได้ตลอดหรือว่า
ไม่ใช่ครับถ้าหน้าฝนเขาชาพันปีเขาไม่เก็บแล้วเขาไม่เก็บแล้วก็ฤดูกาลกับ ตุลาพฤศจิกายน ครับครับ ลูกศิษย์ที่มาฝึกกับผมเนาะก็ผมจะให้เขาลงมือครับเขาขึ้นตรงหมดเลยนิ้วเนี่ย ตรงไม้หมดเลย
อ๋อ
เราต้องจับเองครับเวลาจับเนี่ยเราต้องไม่โดนเราต้องไม่โดนหม้อ เราต้องไม่โดน
อยู่นู่นจับเลยเราก็อยู่
ครับครับโอ้เดี๋ยวนี่จะไหม้มั้ง
เอายกยังสูงนะ
น่าจะได้อยู่ประมาณนี้ได้ไหม
อ๋อ คือต้องอย่างนี้ตลอดเลย
ร่วมมือร่วมใจครับสามัคคีคือพลังครับ
อย่างนี้ตลอดครับ
ถ้า
สามัคคีคือดำรง
ถ้าให้เราไปทำเอง
เกิดขึ้นแต่ละขั้นตอนไม่เหมือนครับ เดี๋ยวก็จะออกละเดี๋ยวก็จะออกถึงละ แล้วถ้าใกล้จะเสร็จแล้วก็รสชาติก็ความหอมก็จะเป็นอีกแบบนึง
ทำไมไม่ใช้ไม้แทนอ่ะ
อ๋อใช้ไม้แทนเนี่ยเดี๋ยวชามจะเสียหายครับ
อ๋อกระทะใช่ไหม
ครับ
เอาชาด้วย
ใบมันจะแตกครับ ชาพันปีเนี่ยต้อง
นึกว่ากระทะมันจะแตกนะ
ต้องให้มันย่อมันอยู่ครับ
ใช้มือจับมันจะสัมผัสได้มากกว่า
เมื่อกี้เขาโยนใบใหม่ๆไปผสม
เราคุมได้ดีกว่าครับ
โอ้ นี่ผู้เชี่ยวชาญ30 กว่าปีอ่ะ
เริ่มมาใช่ไหมครับ
อ๋อ
ยังไม่นวดไม่ได้ครับถ้านวดตอนนี้เนี่ยมันชามันจะแดง
อ๋อ
น้ำไม่สวยครับ ชาที่เราทำออกมาเนี่ยน้ำมันจะเป็นสีทองครับเราต้องระมัดระวังต้องไม่จับแน่นถ้าจับแน่นแล้วเนี่ยมันชามากลายเป็นน้ำแดงแล้ว
อ๋อ น้องดินเราจะมาเนี่ยมือเราต้องไหม้นะ
ครับครับครับ
จานมือผมไม่ไหม้หรอกผมมี
เทคนิคอะไร
ผมมีคือผมจะไม่ใช้มือครับ
เวลาเราไปจับเนี่ยต้องจับใบชาอย่างเงี้ยครับต้องอย่างเงี้ยบางคนรู้สึกเนาะเขาไม่รู้จับอย่างนี้เลยเนี่ยนะ ไหม้หมด
มือไหม้หมดแล้วเนี่ย
แต่มันก็ร้องนะแต่มันก็ร้องถ้า
เดี๋ยวน่าจะให้อาจารย์ชลมทดสอบหน่อยครับ
เออใช่
แต่เอาอันนี้ให้เสร็จ
จริงๆแล้วถ้าคนที่อยากฝึกทำจริงๆนี่เนาะถ้าสนใจจริงๆเนี่ยต้องมาอยู่สักพักหนึ่งไม่ใช่ว่าดูแล้วว่าหรือว่าคั่วแค่หม้อสองหม้อก็เป็นไม่ใช่ครับผมไปฝึกที่เมืองจีนฝึก5 ปีเลย
โอ้
ถึงว่า
เรามาฝึกกับอาจารย์นี่ฝึก10 ปีอะ
คือถ้าคั่วเสียหนึ่งหม้อเนี่ยสำหรับเขาอ่ะ
ก็อยู่จนได้เมีย
หลายหมื่นหยวนของเราหลายแสนบาทก็เลยเขาไม่ยอมให้คั่ว เอาไปดูแล้วก็ผมก็ไปเอา ไปซื้อชาที่เนี่ย20 100หยวนเนี่ยมาคั่วแล้วคั่วแล้วก็ทิ้งคั่วแล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายเขาก็ให้ลอง
ยอมแต่งงานกับเมียคนจีนเพื่อจะได้
ว้าว
<laughs>
คือที่ถ้าอยู่ในเมืองจีนนะครับมันมีคนกลุ่มหนึ่งที่คั่วชาเป็นแล้วก็ตัวเองไม่มีสวนชาเขาก็ไปรับจ้างคั่ว ต่อหม้อ500หยวน คั่วหนึ่งหม้อได้500หยวนครับ
ตกกี่บาท500หยวนกี่บาท
ประมาณ 2,000 กว่าครับ 2,500 ครับคั่วแค่6 กิโลนะหนึ่งหม้อนั่นนะครับ
โอ้ถ้างั้นนี่เราไปคั่วนี่น่าจะดีกว่า
แล้วก็
ต้องไปฝึก5 ปีเหมือนอาจารย์อ่ะ
คนที่เรียนได้สูตรจริงๆก็ยากเหมือนกันนะแต่ต้อง ใจต้องรักครับ ต้องเอาใจใส่แล้วก็ต้องไม่กลัวลำบากครับ
อืม
เวลาทำชาเนี่ยก็ลำบากตีสองตีสามก็ต้องลุกแล้วถ้าถึงเวลาคั่วก็ต้องคั่วเลย
อืม
ถ้าไว้ถึงพรุ่งนี้ก็เสียละ
อืม
ถ้าไม่เห็นมาดูไม่เห็นกับตาอย่างนี้นี่ไม่รู้ว่าให้เราคั่วที่บ้านนี่ใส่น้ำมันเต็มเลยนะ
สูตรโบราณอีกแบบหนึ่งคือใช้น้ำครับใช้น้ำร้อนลวกครับ แต่ว่าความหอมไม่มีครับ
อาจารย์เราต้องเอาไปผืนหนึ่งคืนสองหรือว่าสองคืนให้มันเหี่ยวลงแล้วก็ค่อยมาคั่วใช่ไหม
อันนี้ก็ต้องดูอากาศครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นฤดูกาลนี่เนาะอากาศร้อนเนาะอากาศร้อนเนี่ยมันก็ประมาณ5 ถึง 7 ชั่วโมงก็ได้แล้ว
อ๋อ แต่ว่าถ้าอากาศฝนตกแบบนี้ก็หนึ่งคืนเนาะ
ประมาณครับประมาณ ถ้ามีแดดนิดหนึ่งก็ถ้าวิธีแก้คือเราให้มันตากแดดประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ก็จะเร็วขึ้นครับ
อ๋อ
คือถ้าชาเยอะนะเราต้องสาดถึงข้างบนเลยครับให้มันถึงข้างบนเลยถึงข้างบนแต่อันนี้ชาน้อยเนาะ
อาจารย์ครับแล้วก็ที่ ชาที่เราไปกินมีสารคาเฟอีนนี่คือเขาใส่ไปหรือว่ามันมีกับ
ไม่ใส่ครับไม่ใส่ไม่ใส่
มันมี
ชาไม่ใส่อยู่แล้วครับ
อ๋อมันมี
ต้มนานไปมันก็เลยสารคาเฟอีนมันก็ออก
อันนี้เนื่องจากน้อยเนาะกลัวไม่สุกเราต้องโอบให้มันสุกครับ ไม่รู้ไฟเป็นไง
ไฟดูไฟดูไฟด้วย
รู้สึกว่าไฟอ่อนแล้ว
ไฟอ่อนแล้วใช่ไหม
ใช่
อืมรู้
อาชีพหนึ่งเลยใช่ไหมคะ ที่เขาค้นหานักคั่วชา
ใช่ใช่
เหมือน cupping กาแฟอะค่ะ
ที่ประเทศจีนอ่ะ หาของคั่วชา ยากมาก ยากมากเขาจะไม่ทำเลย
รายได้ยังไงนะคะพี่
รายได้ต่อหม้อ500หยวนครับ ที่รับจ้างไปคั่ว
เนาะสีหม้อเราก็
ก็เลย ช่วง
แข้งขาแข็งเลยนะ
ช่วงเก็บชา
อันนั้นนี่เราต้องฝึกแล้วก็เราไม่มีชาแต่ว่าเราฝึกคั่วเราไปคั่วที่จีนได้ไหมเนี่ย
ก็เอาหม้อ
ได้ครับได้ครับถ้าผ่าน
วันหนึ่งขอแค่หม้อเดียว
แต่ต้องผ่านสำหรับเขานะ
สิ่งแรกต้องมาผ่านที่อาจารย์ก่อน
ต้อง มาฝึกกับอาจารย์แล้วก็คั่วเป็นนี่เดี๋ยวไปเป็นลูกจ้างเขาคั่ววันหนึ่งนี่ห้าหม้อก็พอละ
ได้ครับได้ครับผมเคยรับจ้างครับผมเคยรับจ้างอยู่ไปรับจ้างที่เราบ้านจ้าง
เพื่อไปเอาวิชา
ใช่
แต่ปีแรกนี่ เราต้องเสียตังค์นะพวกหม้อนึงนี่เสียคนละที
เราต้องไปซื้อชาครับเราต้องไปซื้อชาที่ถูกๆมาฝึก ดูมันง่ายครับ แต่ควบคุมยากนะฮะยาก แต่เวลาที่เราถ้ามี6 กิโลเนี่ยมันก็ดูแลก็เหนื่อยเหมือนกัน
อาจารย์ตอนนี้นี่คือประมาณได้1 กิโลไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ครับอันนี้ไม่ได้
โอ้เหรอ
อันนี้ไม่ได้
ประมาณกี่ขีดคะตอนนี้
นี้ได้ประมาณ
สาม
3 ขีดครับประมาณ3 ขีด
โอ้ถ้า6 กิโลก็เต็มกระทะ
ใช่ไหมถ้าแห้ง
เต็มเลยเต็มอย่างนี้เลยครับ เลยต้องดูแลไง เพราะต้องไม่อยู่
ต้องอย่างนี้เลย
ใช่
อ๋อ
ถึงว่าคนจีนเขามีพลังภายในสูง
ต้องใช้อย่างเนี้ย
คุยกับหม้อคุยกับไฟใช่ไหม
อันนี้พวกนี้เวอร์ละ
แต่คนที่คั่วชานี่นะคนที่คั่วชาเนี่ยมือมันแรงครับมือแข็งแรงมากแข็งแรงมาก
อันนี้นี่
เพราะว่า
ต้องเป็นคนที่แบบ
อย่างนี้เนาะ
ละเอียดนะ
แล้วก็อยู่ในไฟด้วยในความร้อนด้วย
ดูในยูทูบ
ไปดูเลยครับ
ถ้าผ่านน่ะมีวิชาพลังไฟ
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
เนาะ
ไม่น่าได้
นวดนี่ช่วยทำให้หอมใช่ไหม
ครับครับแล้วก็ใช้ให้น้ำมันออกมาตอนนี้น้ำออกแล้วแล้วก็จะให้มันแห้ง
ถ้านวดเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาแล้วมันจะแห้งกับความร้อนใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เราจะ การชโลมไว้อย่างนี้เราต้องไปคุกเขาที่
แค่เขาเห็นหน้าอาจารย์ชาลมเขาก็ไม่ให้ไปต่อแล้ว
ไม่จริงหรอก
เราต้องเป็นลูกศิษย์ปุ๊กติงแล้ว
ปวดหัวมาก
แม่จะต้องมาขอให้เป็นอาจารย์แน่
ปวดหัวเลยอะค่ะอาจารย์
กลัวจะชลมไปแล้วไปเป็นชาย
เนี่ย สุกแล้วนะครับอันนี้สุกแล้ว
อ๋อ
คือมันไม่หักใช่ไหมคะ
มันไม่หั่นเลยไม่
แสดงว่าสุกแล้ว
โยมละ
กลัวโม้ไป
มันนิ่มละ
ต่อไป
อันนี้ขั้นตอนนี้คืออกหอมครับ
อมนี้เราไม่ต้องเอาอะไรมาครอบใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ครับนะครับต้องไม่อยู่ต้องบ่มตลอด ไม่งั้นจะไหม้ จริงๆนะถ้าเราคั่วชาเนี่ยต้องร้องกว่านี้ จะมีเสียงเลยที่ต้อง จะมีเสียงแตก
อ๋อ
ก็เลยร้องว่านี่ร้องว่า
ทำไม กว่าที่เราจะได้กิน
โอ้ยพวกเธอไม่ต้องไปต่อราคาเขาแล้วเนอะ
ใช่
ต่อไปรู้แล้วนะว่าทำไมแพง แต่อันนั้นไม่เป็นไรเพราะว่าอันนั้นใช้เครื่องจักร
มีขั้นตอน
ถ้าก็มีชาถูกครับ
แต่ว่าถ้าชาพันปีนี่กินไม่ไหวเราซื้อไม่ไหวอ่ะ
อาจารย์แสดงว่าชาพันปีนี่มีขายในเมืองไทยไหมมีขายตามตลาด
มีอยู่มีเฉพาะกลุ่มที่คนจีนเขานิยมกัน
อย่างเช่นที่ไหนอย่างบ้านเรานี่อย่างเช่นที่ไหนบ้าง หมายถึงว่าไม่ได้วางบนตลาด
วงตลาดเนี่ยหายาก
ขั้นตอนต่อไปการทำให้หอม
เพราะว่าคนซื้อมันน้อย
ทั่วไปมันไม่มีซื้อเฉพาะ
ส่วนมากคนที่เดิมเนี่ยไปเที่ยวจีนเนี่ยเขาก็ไปหาโรงงาน แล้วก็ไปซื้อที่ร้านเขา แต่แล้วก็คนที่ไม่รู้ก็ลงหลอกง่ายครับ
ถ้าไปประเทศจีนต้องไป
คนใหญ่คนไทยได้ดื่มแต่เศษ ที่เศษมันเหรอใช่ไหมเศษ พวกใบแก่พวกไปทำโอโชโอเอชิใช่ไหม
ครับ
เหมือนผลไม้อะไรเหมือนกันนะ เกรดดีๆเขาก็ส่งออกนอก
ทำไมไม่เอาเกรดดีๆให้คนไทยกินแล้วก็เศษแล้วก็เอา
ก็เราขายโลละ150คุณไปต่อโลละ80
เขาเลยไม่ขาย
คนไทยชอบ คนไทยชอบต่อชอบของถูก
ชอบต่อราคา
ชอบของถูกแล้วอยากได้ของดีมีที่ไหน
ไอชาละมิงมันทำยังไง มันตำเอาอย่างนี้เลยเหรอ
ชา
ชาละมิงที่ใส่ซองซองแล้วให้เราจุ่มมา
อ๋อ
ไปบ่นหรือเปล่า
เอาน้ำบนครับบน
บด
เอาไปบด อันนั้นใช้ชาที่อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราเวลาที่เราส่งย้ายหรือว่าเราจะ packing เนี่ยจะเหลือเศษ หรือว่าเอาชาที่ไม่ค่อยดีเนี่ยอย่างใบเหลืองใช่ไหมที่ไม่ค่อยดีเขาก็จะเข้าออกมาเอาไปบดดีทีหนึ่งแล้วก็ใส่ซอง
อ๋อเออนั่นน่ะที่เห็น
ถ้าใครดื่มนี่น่าจะเป็นดื่มชาที่เขาจะทิ้ง
ผมก็เห็นที่ป้าแปะเขาตากแดดสนามบ้านอะมันกวาดเอาไม้กวาดเนี่ยมัน
ใช่ใช่เอาไปเหยียดเลยครับเหยียดเลยไก่ก็อยู่นั่นน่ะ
เออใช่ผมเห็นนะ
เพราะว่าก็อันนั้นก็ขาย
โอ้
90 100 บาท
จีใหญ่จังเลย
ป้าหนึ่งว่ามีชาประมาณ60 โลอ่ะดู
ที่โชว์ลีลานะเอามาวางหน่อย มีไหมมีแบบโชว์สเต็ปลีลานะเอามาใส่
มีครับมี
แบบทอดไข่
โอ้ต้องเก็บสาระ
ดาวกระจาย
พอดีเรามีชาที่จะต้องไป
พี่ถ่ายรูปไปนะเขาจะโชว์สเต็ปแล้วนะเนี่ย
นี่เรียกอันนี้ภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกอะไร
ภาษาหนูไม่ใช่กะเหรี่ยง
อ๋อภาษาอาคา
ยามา
ยามา
เทพแล้วนะ
แต่มันจะมี
อันนี้อะไรนะ
กระด้ง
กระด้ง
มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่รูเล็กๆอันนั้นก็เรียกว่า
ทุกขั้นตอนเลย
อะไรนะ
อันนี้เรียกวัง
ต้องใส่ใจจริง
ใส่ใจจริง
ของเรานี่มันเล็ก
ใส่ใจได้แค่มอง
ของบ้านหนูประมาณนี้ใหญ่กว่านี้เล็กลงมาประมาณนี้ห่างจากนี้ประมาณนี้
นี่ก็เป็นไม้ไผ่นะ
ใช่ทำมา
เวลา
จากไม้ไผ่
ที่ไปตามข้าวปุ้น
พ่อหนูทำขายอยู่
พาพี่พรไปพี่พรจะซื้อ
ถือกันประมาณ 4-5
มีขันโตกด้วย
ขันโตก
พ่อหนูทำขันโตก
ขันตกอะไรตัวไหน
ขันโตกที่ตั้งกินข้าว แล้วก็ที่ใส่ข้าวอันนั้นก็ทำ
ที่เราเห็นมือที่นั่น
ใช่ใช่แบบนั้น แล้วก็มีที่อันนั้นด้วยที่ใส่ด้ามมีดอ่ะพ่อหนูก็ทำเอง
เหรอ
จาก
แต่จะไปฝากวันหลังก็ได้
วันนั้นน้องดินพาน้องพรไปซื้อเราได้หลายอย่างเลย
มาช่วยเป็นอาสา
มาเลยมาเลย
เดี๋ยวมาช่วยเป็นอาสา
ตุลาใช่ไหมตุลาพฤศจิกาเนาะ
แบ่งกันแต่คนที่มาฝึกเนี่ยก็สองเขาคั่วแล้วก็ให้เขาคั่วเองแล้วก็เอากลับบ้านกินเลยก็จะทำอย่างเงี้ยครับ
เขาไม่เอาของเรา เพราะว่าเราทำไม่เป็น
เพราะว่าของผมยังมีสวนชาที่อื่นเนาะไอ้ที่เยอะกว่านี้
เดี๋ยวอาจารย์ขาดคนงานก็บอกนะครับ
โอ้ขาดอยู่แล้วครับ
ขาดอยู่แล้ว
เขาบอกว่ามาเลย
นี่จริงๆเราต้องวางพื้นนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อเอาวางเขาก็ได้ค่ะ
ต้องวาง
วางพื้น
อย่างเงี้ยอันนี้คือนวด
อันนี้ขั้นตอนที่3ใช่ไหม
อ๋อคือต้องนวดให้รสชาติกับกลิ่นมันออก
เรานวดแป้งขนมเลยไล่ลมออก
ถ้ามืออย่าง
อันนี้ใช้ไอ้ตรงนี้กดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตรงนี้ครับใช้ตรงนี้ครับ
ถ้ามืออย่างน้องเยนลี่นี่ไม่ผ่านนะ
อันนี้จุดประสงค์ในการนวดนี่เพื่ออะไรครับ เพื่อเอาน้ำ
เพื่อจะให้น้ำออกแล้วก็ความฝาดความขมจะออกครับ
แล้วนี้เรายังเป็นคั่วอีกรอบไหมครับ
ไม่คั่วละอันนี้คือตากแห้งละ
ตากแห้งแล้วก็กินเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วของอาจารย์ที่เป็นตันๆนี่อาจารย์ใช้วิธีนี้เหรอคะ
ที่ไหนฮะ
ที่เก็บใน
ที่เก็บไว้เป็นตันเป็นตัน
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
เครื่องอ่ะ
ครับใช่เงี้ยครับ
ถือว่ามันแพงนะ
กว่าที่จะเป็นตันๆนี่ยากมั้ง
ใช่ครับ
ตอนนี้เก็บไว้ในโกดังกี่ตันอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะไปขโมยค่ะ
มีประมาณ7 ตันครับ
ได้ 7 ตันอ่ะ
อันนี้คือ
ไม่ต้องขโมยไปถึงแล้วอาจารย์จะให้คนละ
ครับครับอันนั้นสะสมมา3 ปีที่ผมทำ3 ปีครับก็ขาย เอาต้นทุนคือผมก็ส่วนกำไรผมไม่ขายละเก็บไว้
อาจารย์เดี๋ยวถามหน่อยถ้าเราเก็บไว้หลายๆปีความชื้นในตัวนี้จะ ยังไงเหมือนเดิมหรือว่าจะ
ความชื้นมันจะเพิ่มนิดหน่อยแต่ไม่เยอะครับเราต้องเก็บเป็นที่ที่ไม่มีความชื้น
วิธีเก็บนี่เราต้องรู้จักวิธีเก็บ
อย่างน้อยก็ต้องคาบวิธีมันละเอียดมากอย่างน้อยก็ชั้นสองขึ้นไป ต้องชั้นสอง
ถ้างั้นนี่อาจารย์ต้องเป็นคนละเอียดเนาะ
ผมไม่ใช่เป็นคนละเอียด ผมก็กังไว้แล้ว ผมก็กังไว้แล้วว่าจะทำห้อง
คิดจะละเอียดคือไม่จำเป็นต้องละเอียดไง
อย่างนั้น
คิดว่าดี
อย่างหน้าฝนเนี่ยต้องมาเปิดหน้าต่าง
มีคนทำ
เชี่ยวชาญด้านนี้
เปิดแค่นิดเดียวให้ลงเข้านิดหนึ่ง ครับแต่ถ้าเป็นหน้าแล้งก็เปิดประมาณ4 นิ้ว ต้องให้ลงเข้าออก
อันนี้คือเก็บในโถหรือว่าผึ่ง
ชั้นสองเป็นห้องเลย กองไว้แล้วก็ใส่ กล่องครับ
ใส่กล่องกระดาษเหรอคะ
กองกระดาษแล้วก็ใส่ถุงอีกทีหนึ่ง แล้วก็ต้องข้าวถุงพลาสติกต้องไม่มัด ก็ปิดไว้ธรรมดาอย่างเงี้ยให้มันหายใจแล้วก็ปิดไว้แล้วก็กองเป็นชั้นครับ
จะเอาไปไหน
แล้วก็
เอาเขาบอกว่าเดี๋ยวอันนั้น
6 เดือนหนึ่งครั้งเราต้องไปสลับเอาข้างล่าง
จะเอากลับบ้าน
ขึ้นข้างบน
ไม่ใช่
ครับเพิ่งไปสลับอาทิตย์ที่แล้วเองผม
เอาไปเดี๋ยว
ก็โกดังผมอยู่ที่เชียงแสน
ที่นนก็มี ไม่ได้ใช้เครื่องจักรเลยเนาะ
ก็หลังจากนั้นก็ลง
ใช้มือล้วนๆเลยถ้าใช้เครื่องจักรก็อันนั้นละเขาดื่มแล้วรู้นะฮะ ทำโดยเครื่องหรือว่าทำโดยมืออย่างเงี้ยเขารู้หมดเลย
ใช้เวลากี่ปีคะเก็บได้ถึงขนาดนั้นอาจารย์
ผมสะสมมา3 ปีครับ3 ปีก็ขายตรงคืนก็เก็บที่เหลือก็เก็บ
อันนี้จะทำงานต่อทำไงต่อ
อันนี้ก็ตากแดด
ตากแดดไม่มีแดดจะทำไง
ไม่มีแดดก็
ลม
ถ้าไม่มีแดดก็ชาคุณภาพมันจะเสีย ก็เลยจำเป็นต้องใช้ตู้อบไงลงอบเครื่องอบชาแต่ถ้าใช้เครื่องอบกับ แดดเนี่ยต่างกันมาก แต่คนซื้อเนี่ย ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นชาพันปีเนี่ยใช้โดยเครื่องอบเนี่ยเขาจะไม่ซื้อเลย ทำไม่ออก
ก็เลยต้อง
มันต้องเป็นธรรมชาติ
ครับเขาเลยไม่เก็บไงเขาเลยปล่อย
หน้าฝนนี่ไม่ใช่ หน้าที่เราเก็บชาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่